จะดูแลฟื้นฟูเธอเหมือนเช่นเคยนะคะน้องเรียนค่ะทุกคนค่ะก็สู้ๆไปด้วยกันนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาฟื้นฟูแล้วก็ดูแลน้องต่อไปนะคะ ทุกคนค่ะไหนๆเขาก็ว่าเราบ้าแล้วบ้ากันต่อนะคะ ทุกคนค่ะนะคะ ชาวสวนนะคะ ไม่ไม่ท้อนะคะ อย่าท้อนะคะทุกคน <laughs> เรื่องท้อก็ท้ออยู่นะคะ แต่ว่าอย่าถอยนะคะอ่าไหนๆเราบ้าตั้งแต่เขาว่าเราบ้าตั้งแต่เริ่มปลูกเนาะเออเราก็บ้ากันต่อนะคะ จนกว่าจะถึงที่สุดละค่ะเออนะคะ ทุกคนค่ะก็ดูแลน้องกันต่อไปนะคะ ทุกคนค่ะก็ไม่มีอะไรที่แน่นอน เราก็ได้ลงมือลงแรงทำมาแล้ว เราก็สู้ๆกันต่อไปนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนนะคะอ่าไม่อยากจะเชื่อเลยนะคะว่าสวนเกษตรไร่มหัศจรรย์นะคะ จะมาเข้าสู่หมวด แบบนี้นะคะทุกคนคะเออไม่อยากจะเชื่อเลยว่าจะมหัศจรรย์จริงๆนะคะ จากต้นที่สวยๆโอ้โหงามๆนะคะ จะกลายมาเจอสภาพแบบนี้นะคะ ทุกคนคะก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะที่เจอประสบภัยแล้งอย่างเช่นเรานะคะ อย่างที่สวนเราก็คิดว่าจะเจอปัญหาแบบนี้หลายๆท่านหลายๆสวนเหมือนกันนะคะ ปีนี้เพราะว่ามันโหดมากเลยนะคะ สภาพอากาศ ปีหน้าเราก็ต้องปรับเปลี่ยนระบบ ใหม่นะคะ แล้วก็ดูแลน้องกันต่อไปเช่นเคยนะคะ ทุกคนคะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะ ไม่ว่าเอ่อ จะมีอุปสรรคมากเท่าไหร่นะคะ เราจะผ่านแล้วก็จะ ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปให้ได้นะคะ แล้วก็หวังว่าจะกลับมาคืนสภาวะเดิม ตอนนี้อากาศก็เออดีแล้วนะคะ อากาศดีมากนะคะ เหมาะกับที่ว่าน้องจะฟื้นต้นได้บ้างนะคะ บางต้นนะคะก็ได้จากเราไป บางต้นก็ยังเหลือแต่นี่นะคะ เราก็จะต้องฟื้นฟูให้น้อง อ่าให้เป็นเหมือนเคยนะคะ ให้เป็นสาวเหมือนเคยนะคะ ทุกคนค่ะ <laughs> ก็ติดตามผลงานกันต่อไปนะคะทุกคน